ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Smart Money กันต่อนะคะ จริงๆ ทุกวันจันทร์แบบนี้เนี่ยเรามักจะได้เจอกับทาง Asia Wealth ซึ่งอยู่กับเรามาเป็นระยะเวลาเกือบหนึ่งปีแล้วนะคะ ผ่านกับเหตุการณ์ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมาด้วยกันแบบนี้ เราวันนี้จะมาสรุปกันหน่อยค่ะว่าในปี ห้าแปด เนี่ยเราเข้าสู่ช่วงไตรมาสสุดท้ายกันแล้ว สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันออกมาภาพจะเป็นอย่างไร แล้วแนวโน้มของปีถัดไปเนี่ยเราจะมองกันยังไง เตรียมพร้อมเรื่องของการลงทุนอย่างไรบ้าง วันนี้เราได้รับเกียรติจากทางคุณวรุษศิวสริยานนท์กรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลจำกัดมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอคุณวรุษแบบนี้แล้ว ก่อนอื่นเลยถามในประเทศก่อนเลยดีกว่า อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เราจะมาดูกันถึงภาพรวมจริงๆ เหตุการณ์ต่างๆในปี ห้าแปด จนถึงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้แล้วค่ะ มุมมองคุณวรุษเป็นยังไงบ้างคะ
คือต้องสรุปเลยนะครับว่า เราทุกคนเนี่ยตอนต้นต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มองแบบดี
พันเจ็ดร้อยจุด
นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ผมมอง หนึ่งพันแปดร้อย ด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีเหตุการณ์ต่างๆคือครึ่งอะไรไตรมาสแรกกับอีกครึ่งไตรมาสที่สองเนี่ย
ค่ะ
ถือว่ายังดีอยู่ตลาดมันพุ่งไป หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นนี่ก็ลงมาเป็นลำดับนะ
อืม
ในเวลาเดียวกันเนี่ยทุกคนผมแล้วก็ ทุกสถาบันก็ revise ปรับประมาณการลงทั้งตัว
ค่ะ
จี ดี พี ก็ปรับลงกันนะครับแล้วก็ตัวผลประกอบการก็ลงทุกอย่างลงหมดนะตัวเลขเศรษฐกิจอะไรต่างๆลงหมดนะครับจนมาถึงณตรงปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าโอ้โห
อืม
ทั้งตัวทั้งตัวเป้าดัชนีนี่ revise ลงกันไม่รู้จะกี่หนนะครับแล้วก็ตัว จี ดี พี เหมือนกันผลสุดท้ายก็ลงมาเหลือตรงที่ จี ดี พี วันนี้นะเรามองทั้งปีก็คงจะประมาณ สองจุดแปด สองจุดเก้าหรืออาจจะได้สามอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ในขณะที่ตอนต้นปีนั้นถ้าจำกันได้เนี่ยผมมองไปสี่กว่าๆนะสี่กว่าๆด้วยซ้ำนะครับดัชนีตอนนั้นมองกันไป
สี่จุดห้า ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับปัจจุบันนี่เราคงต้องปรับกันลงมาแม้แต่ล่าสุดของผมตัวเลขที่ใส่ในในชาร์ตยังเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ อยู่เนี่ย มันคงจะไปไม่ไหวแล้วล่ะเท่าที่ดูตรงนี้นะครับแต่ก็ไม่แน่อีกอะนะครับก็เราตรงนี้เรามามองล่าสุดคงจะประมาณ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะอย่างดี
อืม ค่ะ
คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
สถานการณ์แบบนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นปกติของการลงทุนไหมคะคุณวรุษ
เอ่อเป็น เป็นเรียกว่าอะไรดีกว่านะครับเป็นอะไรล่ะเป็น
วัฏจักรของ
ไตรลักษณ์นะเป็นไตรลักษณ์ของการลงทุนกันแล้วกันว่า
<laughs> ค่ะ
ความไม่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอน
อืม
นะครับเป็นความแน่นอนที่สุดแล้วนะครับมันไม่แน่นอนอยู่ตลอดเวลานะ
อืม ค่ะ
และในขณะเดียวกันเนี่ย ในเวลาที่เรามองดีแล้วมันลงมาเลวร้ายแบบนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ขณะนี้เรามองทุกคนก็ไม่กล้าจะมองแรงแล้วล่ะนะครับมันอาจจะกลับเป็นพลิกฟื้นเป็นดีก็ได้นะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็คงต้องแล้วแต่สถานการณ์มันไปเพียงแต่ว่า อย่างผมนี่ผมก็ต้องออกตัวว่า ณเวลาใดเวลาหนึ่งที่เราพูดถึงเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย เราก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขหรือข้อมูลที่มีในมือขณะนั้นนะครับแล้วมาตัดสินใจ
นั่นคือสิ่งที่เกิดมาให้เราเห็นจับจากข้อมูลแฟกต์
ใช่ครับ แล้วก็เราเราเราจากอันนั้นเราก็พยากรณ์ไปข้างหน้าว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่ในเมื่อมันไม่เป็นไปตามอันนั้นมันก็ปรับกันลงมาเรื่อยๆอยู่ดีนะครับ
ค่ะ สถานการณ์อย่างที่บอกปีนี้เราเจอเหตุการณ์กันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ เยอะมากเยอะมากครับคือ ตอนแรกเนี่ยเศรษฐกิจ ผลของเศรษฐกิจโลกมีต่อเราเยอะนะครับตอนแรกเรามองเศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นแล้วอย่างยูโรโซน
อืม
พอกำลังจะไปได้ดีกรีซมีปัญหา
ค่ะ
นะครับพอเรื่องกรีซจบยูโรโซนค่อยๆจะดีขึ้นจีนชะลอ
ค่ะ
ชะลอมากจนถึงขั้นน่าเป็นห่วง
กระทบทั่วโลกเลย
อะไรอย่างเงี้ยกระทบต้องลดค่าเงินต้องอะไรต่างๆพวกนี้นะครับกำลังจะดีดีอ้าวเดี๋ยวมีเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็มีญี่ปุ่นว่าดีๆเอาตัวเลขล่าสุดออกมา ไตรมาสสามติดลบอีกแล้ว จีดี
ค่ะ
พี นะครับมันมันเป็นแบบนี้โดนเรื่องที่ปารีสเข้าไปซึ่งเรายังไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยไปในไหนในแนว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 ทางไหน
อืม ผลจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
นะในในเวลาจากจากนี้ไปเนี่ย ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งต้องคำนึงถึงด้วย
อืม
แล้ว Federal Reserve ก็จะขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นขึ้นดอกเบี้ยอยู่เนี่ยนะครับก็ตลาดก็ไปเรื่อยแหละนะครับไม่ไปไหนไม่ได้นะครับมันเป็นอย่างนี้อยู่ครับ
ก็ยังคงมีอะไรที่เข้ามากระทบมากดดันในเรื่องของการลงทุนอยู่
ครับ
แต่ว่าหน้าที่ของนักลงทุนเอง อย่างพวกแต่ที่ต้องพยายามบริหารจัดการในเรื่องของการเงินของตัวเองเนี่ย เราก็ต้องเตรียมมือเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับปีต่อไปด้วย
ครับ ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดในมุมของคุณวรุษเองนะคะ ถ้าเกิดจะต้องเตรียมมองเป้าในปี
ครับ
ห้าเก้า เป็นยังไงบ้างคะ
ครับคือต้องถอยไปนิดนึงตรงที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ เราเราต้องมองเป็นรูปของวัฏจักร
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าเป็นเศรษฐกิจก็ดีหรือตลาดหุ้นก็ดีเนี่ยนะครับ ต้องย้อนกลับไปว่าตอนที่เกิดซับไพรม์นะวิกฤตซับไพรม์นั้นเนี่ยมองได้ว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันอยู่ในระดับเรียกว่าต่ำสุดละ นะครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยปี สองพันเก้า สองพันแปด อะไรเงี้ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะลงอยู่ในระดับต่ำๆๆแล้วมันจะขึ้นจะขึ้นจะขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็คล้ายๆปีที่แล้วก็คือ
อืม
พอจะขึ้นปั๊บมีเหตุโน้นเหตุนี้มาขวางอยู่ดีนะตั้งแต่ปี สองพัน สองพันแปด สองพันเก้า แล้วนะสองพันสิบ นี่หลายคนมองจะฟื้นแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่มาติดเรื่องกรีซใหญ่ๆเลยตอนนั้นทีหนึ่งหนักๆนะครับ
อืม ค่ะ
ทำให้ยูโรโซนซึ่งกำลังจะฟื้นเลยกลายเป็นแป๊กลงไป นะครับและหลังจากนั้นก็เป็นอย่างที่เราเห็นก็คือว่าเป็นแบบนี้มาทุกปีนะครับจะฟื้นไม่ได้จะฟื้นไม่ได้กลายเป็นตัว
เหมือนมีแรงกดมาตลอดเลยนะคะ
กลายเป็นตัว ยู ที่มันยืดออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ที่ผมพูดตรงนี้เพราะว่ามาถึงตรงนี้เองอีกก็เหมือนกันมันก็มีสัญญาณว่าน่าจะฟื้นได้อีกเหมือนกัน
อืม เห็นข่าวดีจากหลายๆประเทศตัวเลขเศรษฐกิจออกมานะคะ
นะครับ ใช่ครับคืออย่างน้อยๆเนี่ยอย่างอย่างตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของยูโรโซนเนี่ย
ค่ะ
เขาเป็นเขายืนอยู่เหนือห้าสิบนะครับทางด้าน manufacturing เนี่ย
ค่ะ
ติดต่อกันสามสิบ
เก้า
เดือนติดต่อกันละ
อ๋อ
ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยนะครับเดือนติดต่อกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือของอเมริกา
ค่ะ
พี เอ็ม ไอ ภาค manufacturing ซึ่งถึงเทรนด์มันจะมันจะมันจะลงไปหน่อยนึงก็ตามนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์แข็งนะแล้วก็เศรษฐกิจโลกชะลอมันก็เลยเทรนด์นี้ แต่ว่า พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐเนี่ยมันเหนือ ห้าสิบ เยอะ แต่มันเหนือ ห้าสิบ น้อยลงน้อยลงทุกทีเรื่อยๆนะเพียงแต่ว่า
เรื่อย
ประเด็นก็คือว่าอย่างนี้ทุกคนตรงนี้กลัวจีน
ๆ ค่ะ
ว่าเศรษฐกิจย่ำแย่จะแย่ไปด้วยนะครับ แต่ผมมองอย่างนี้ว่าทำไมจีนถึงเศรษฐกิจแย่ลงนะ ต้องปฏิเสธไม่ได้เลยเศรษฐกิจจีนที่แย่ลงในส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากเศรษฐกิจโลกส่วนใหญ่เลยเพราะจีนที่มีกำลังการผลิตใหญ่ๆมากๆเนี่ยส่วนหนึ่งเพราะเขาจะผลิตส่งออก
อืม ใช่ค่ะ
เพื่อให้เพื่อให้สมกับความอะไรละการสั่งสินค้าเข้าของอเมริกาก็ดีของยูโรโซนก็ดีจากจีนนะครับพอเศรษฐกิจพวกนี้เดี้ยงแน่นอนจีนก็จะเหลือกำลังการผลิตเบะไปหมดเลยนะครับมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จีนจะเศรษฐกิจดีมันก็ล้นของเขานะครับ
ค่ะ ล้นตลาด อืม
แล้วทำให้ commodity ต่างๆแย่นะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาตรงนี้ถ้าในเมื่อเศรษฐกิจอเมริกาดีขึ้นถึงขั้น ดีเบตกันแล้วจะเพิ่มไม่เพิ่มปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นไม่ขึ้นอยู่เนี่ยนะครับ แล้วยูโรโซนฟื้นซึ่งผมเห็นสัญญาณมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่สรุปว่าจีนก็น่าจะฟื้นตามพวกนี้ไปด้วยเพราะจีนก็ผลิตสิ่งของเพื่อให้พวกนี้ใช้ถูกไหมครับ
ในเมื่อคู่ค้า
มันเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นมุมมองของเราก็เลยมองว่าอย่างนี้ว่า
เป็นอืม
ปี ปีห้าเก้าเนี่ยนะครับคิดว่าเศรษฐกิจโลกจะค่อยๆฟื้นดีขึ้นนะครับนำจากอเมริกาซึ่งจะ
ค่ะ
ผลักขึ้นไปนะครับแล้วเอเชียตะวันออกเนี่ยมันดีโดยตัวของเขาเองอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเอเชียตะวันออกเนี่ยญี่ปุ่นไต้หวันเกาหลีพวกนี้ก็พึ่งพาการส่งออกด้วยเหมือนกันเยอะแยะนะครับแต่เขาก็โอเคเขาฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับอินเดียก็ฟื้นแล้วนะครับอินเดียจะโตเร็วที่สุดในในในโลกปีหน้าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเอาตามว่า สถาบันหลักๆของโลกในปัจจุบันมองยังไงนะครับ
ค่ะ
อย่าง ไอ เอ็ม เอฟ ก็ดีนะครับหรือว่า World Bank ธนาคารโลกก็ดีนะครับหรือ เอ ดี บี เนี่ย ถ้าไปดู projection ของ จี ดี พี เขาเนี่ย จะสูงกว่าปีนี้หมดนะครับก็หมายความว่าเขามองปีปีหน้าดีกว่าปีนี้แน่นอน
ค่ะ
นะครับอย่างอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยปีนี้มอง สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ของโลกโตนะครับเขามองปีหน้า สามจุดหก นะ
คาดการณ์ไว้ที่ สามจุดหก
คาดการณ์ไว้ที่ สามจุดหก นะครับ World Bank นี่มองปีนี้ สองจุดแปด
ค่ะ
ปีหน้า สามจุดสี่
โอ้
นะครับของโลก เอ ดี บี มอง สองจุดเจ็ด มองปีหน้า สามจุดแปด ไปเลย
อืม
อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอย่างนี้ก็ก็มาสอดคล้องกับสิ่งที่เรามองนะครับว่ามันเป็นแบบนี้นะทีนี้ประเทศไทยเนี่ยหรือเอเชียเนี่ยก็จะตามเศรษฐกิจโลกนะครับเราในพึ่งพาการส่งออก
ค่ะ
คิดเป็น หกสิบหกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจี
ของจี
ดีพีนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าตัด
ดี พี
ถ้าถ้าเป็นเน็ตจริงๆแล้วเนี่ยมันคงจะประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แต่ยังไงยังไงการส่งออกก็เป็นตัวสำคัญเพราะว่าถ้าการส่งออกชะลอเนี่ยมันไม่มันไม่ได้กระทบแค่เพียงสิ่งที่เราเห็นคือตัวเลขเท่านั้นเองนะครับ มันกระทบถึงอุตสาหกรรมนะที่ที่เกี่ยวข้องการส่งออกซึ่งมี
ภาคอุตสาหกรรม
เอส เอ็ม อี อยู่เยอะ
ค่ะ
นะถ้า export เดี้ยงไปเนี่ย เอส เอ็ม อี แย่หมดอันนี้สะท้อนให้เห็นถึงว่า
อ๋อ
ปีที่ผ่านมาเนี่ย เอส เอ็ม อี นะของบ้านเราเนี่ย เอ็น พี แอล ใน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 ภาคแบงก์ของ เอส เอ็ม อี เนี่ยพุ่งสูงขึ้นทำให้แบงก์นี่ต้องตั้งสำรอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้า Export ฟื้นปีหน้าอย่างเช่น ทางสภาพัฒน์เพิ่งออกตัวเลขล่าสุดออกมาเนี่ยว่าปีนี้ Export ติดลบ ห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับปีหน้าเขามองโต สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าแค่ Export โตได้ สามเปอร์เซ็นต์ ผมว่าผมว่าดีขึ้นเลยเยอะนะครับดีขึ้นเยอะเลยนะครับสำหรับปีหน้านะ
อืม
เผลอๆเรื่อง เอส เอ็ม อี ที่ที่มีปัญหานี่ก็จะหายไปด้วยนะครับนอกนอกเหนือไปจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะครับ
อืม
แล้วปีหน้า Export เรามองค่อยๆดีขึ้นจากมุมมองแบบของการค้าของโลกนะ
มองเป็นภาพรวม
เป็นภาพรวม
มันน่าจะโตไปได้ด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทีนี้แต่ตัวภายในประเทศเองมันจะโตมาจากอะไรนะครับเนื่องจาก
อ้อ
การบริโภคอุปโภคมันชะลอเพราะ มีหนี้ภาคครัวเรือนเยอะนะครับ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะครับ ทีนี้ถ้ามองแบบนี้เนี่ย รัฐบาล เราก็รู้อยู่แล้วรัฐบาลก็อัดฉีดนะอยู่แล้วเป็นแผนที่ต้องลงทุนใช้จ่ายอะไรต่างๆตัวนี้จะเป็นพระเอกของปีหน้านะชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจริงๆน่าจะเป็นพระเอกไปแล้วนะครับ
แต่
แต่มันไปไม่ได้เพราะว่า
ดัน
ใช้จ่ายมันติดอะไรต่างๆนะครับโครงการอะไรต่างๆเนี่ยจะติดทำทำอะไรล่ะทำการ
มันติดหมดเลยนะคะ เบิกจ่ายงบประมาณด้วยนะคะ
อีไอเอเบิกจ่ายงบประมาณช้า เอช ไอ เอ อะไรต่างๆนะสภาพแวดล้อมการศึกษาโครงการอะไรต่างๆมันช้านะครับทำให้การลงทุนงบประมาณ
ค่ะ
สี่แสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยณที่สิ้นเดือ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 นอะไรเดือนที่สิบเอ็ดของปีงบประมาณปีปีห้าแปดเนี่ยนะครับ ใช้จ่ายไปได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ
โอ้
เหลืออีก สองแสน กว่าล้าน สองแสน กว่าล้านนี่ยกของปีที่ผ่านมาเนี่ยไปเป็นของปีห้าเก้า นะครับเพราะฉะนั้นปีห้าเก้าเนี่ยจะมีอีกประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้าน ถ้าใช้ได้
จะใช้ได้หมดตามแผน
ได้หมดก็ยิ่งดีแล้วยังมีอีก สองแสน ล้านของปีนี้มาบวกอีกนะครับ
บวกอีกเป็นหกแสนกว่าล้านเกือบเจ็ดแสน
แล้วแถมยังมีค่าใช้และยังมี budget นะงบประมาณในอดีตที่ใช้ไม่หมดเนี่ยก็มาบวกบวกเข้าไปอีกผมว่าเป็นผมว่าเป็นหลายๆแสนล้านนะ
อืม โอ
ถ้าเผื่อใช้จ่ายกันได้จริงๆเนี่ยกระตุ้นได้เยอะมากนะครับ
้ อืม
แล้วก็รัฐบาลครม.ชุดปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
นะ มีมาตรการอะไรต่างๆที่ออกมาชัดเจนเป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มาตรการกระตุ้นเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามนะครับรากหญ้า เอส เอ็ม อี อะไรก็มาแล้วนะครับ
ค่อนข้างชัดในแต่ละกลุ่มเลย
ชัดเจนนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่มันชะลอมาเนี่ยมันมันชะลอไปแล้วแต่มันต้องเริ่มละ
ค่ะ
ถึงเวลาของปีห้าเก้ามันก็จะมาต้องมาจริงแล้วเพราะมันได้เริ่มไปแล้วตั้งแต่ปีคลุกคลุกคลักคลักอะไรก็แล้วแต่แต่พอมาปีห้าเก้าเนี่ยนะครับมันต้องเริ่มจริงละ
อืม ค่ะ
เพราะมันมาแล้วเนี่ยครับมันมันมาแล้วแล้วเท่าที่ผมดูเนี่ยสำรวจดูเนี่ยนะครับ เม็ดเงินที่จะออกมาในช่วง ตั้งแต่ไตรมาสสี่นี้ไปจนถึง สองไตรมาสแรกของปีหน้าเนี่ย
ห้าเก้า
นะมันจะมาอย่างน้อยๆ สี่ห้าแสนล้าน
อ๋อ
ซึ่งเป็นซึ่งเป็นงบที่มันคอมมิตแล้วผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม
ยังไม่นับ โครงห้าโครงการ พี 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 ความร่วมมือระหว่างรัฐบาลเอกชนของดรสมคิดที่พูดถึงนะครับ
ค่ะ
ออกมาอีกก็คงจะหลายแสนล้านถ้าออกมาได้จริงแต่ตัวนั้นมันใช้เวลา มันใช้เวลาในการทำโปรเจกต์ทำอะไรต่าง
คือเวลาที่เราพูดกันถึงภาพรวมของเศรษฐกิจแบบนี้อะค่ะ มันจะทำให้เราต้องสะท้อนกลับมาว่าเอ๊ะ
ๆครับ
มันจะทำให้เราเลือกอุตสาหกรรมไหนในเรื่องของการลงทุนได้
ครับ ที่ที่เราพูดกันมาทั้งหมดเนี่ยว่าการลงทุนของภาครัฐเป็นพระเอกในปีห้าเก้า
ใช่ค่ะ
แน่ ๆ เลย เพราะงั้นธีมเงินปีนี้ก็ต้องเป็น infrastructure play
พวกแบบโครงสร้างพื้นฐานต้องมา
โครงสร้างพื้นฐานนะครับ ซึ่งหุ้นกลุ่มอะไรที่ได้ประโยชน์ชัดเจนก็คือ
ค่ะ
รับเหมาก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
วัสดุก่อสร้างทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
เผลอๆแบงก์พบแบงก์จะต้องจัดสรรเกียรติผู้ปล่อยกู้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ปล่อย อืม
แล้วก็บรรดา retail ที่ที่ที่ขายวัสดุก่อสร้างอะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะได้ประโยชน์
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น ธีมของการลงทุนก็จะเป็นกลุ่มนี้ชัดเจน
อ๋ออันนี้คือในประเทศไทยเรา
นะครับ ในประเทศไทยนะ
ค่ะ
ซึ่งจะมีโปรเจกต์อีกเยอะแยะนะครับที่ยังเป็นอย่างทวายอะไรเงี้ยนะครับโปรเจกต์ รถไฟรางคู่ รถไฟรางคู่นี่น่าจะเริ่มแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงต้นๆของโปรเจกต์ในปี ห้าเก้า
อืม
ผมว่าเต็มๆจริงๆอ่ะน่าจะเป็นไตรมาสสี่ปี ห้าเก้า มากกว่ารถไฟรางคู่
ค่ะ
แต่ว่ามันคงต้องเริ่มแล้วล่ะ แต่ว่าโครงการที่มีอยู่เนี่ยก็คือรถไฟสายสีโน้นสีนี้ที่ที่ commit แล้วที่ต้องเริ่มอะไรต่างๆแล้วเนี่ย มันคือมันคือแบบ
มันต้องรันโปรเจกต์แล้วนะคะ
มัน run ไปแล้วมันต้องไปแล้วมันต้องขึ้นไปแล้ว
อืม
นะครับเป็นอย่างนั้น อันนี้เป็นในประเทศนะครับ ทีนี้ในช่วงที่ ในช่วงที่พวกโปรเจกต์เหล่านี้ลงไปเนี่ยรัฐบาลมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาที่บอกไปเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามเนี่ยนะครับ ก็จะมีธีมของการเล่นก็คือพวกที่ได้ประโยชน์จากมาตรการเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น พอพอพอรากหญ้าได้รับเงินเข้าไปก็จะบริโภคมากขึ้นนะครับมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นกลุ่ม กลุ่มอะไรค้าปลีกค้าส่ง การบริโภคก็จะน่าจะค่อยๆดีขึ้น ค้าปลีกค้าส่งก็จะค่อยๆดีขึ้น ก็น่าจะเป็นตีเป็นเป็นเป็นกลุ่ม
ค่ะ ที่น่าสนใจ
ธุรกิจอุตสาหกรรมที่น่าสนใจได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ พอมาพอมามาตรการกระตุ้นน่าจะเป็นเฟสสี่นะครับที่อสังหา อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับ กลุ่มอสังหาที่มี ที่มีสำหรับผู้มีรายได้ระดับต่ำกว่ากี่ล้านกี่ล้าน ยกเว้นอะไรต่างๆ ค่าภาษีค่าโอนกรรมสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ประโยชน์ เพราะงั้นก็จะเป็นธีมการลงทุนอีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับพวกนี้
อืม
นะอันนี้ก็จะเห็นว่าเป็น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 ธีมชัดๆนะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า ค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะครับจากการที่ดอลลาร์แข็งค่าเนื่องจากนโยบายขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงนะครับเมื่อเทียบกับ ยู เอส นะ
อืม
มันกลุ่มส่งออก
ค่ะ
ประเภทที่มีออเดอร์เข้ามาโดยยิ่งกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ที่วิ่งเยอะๆในช่วงตรงนี้เป็นผู้ที่ได้ประโยชน์ เพราะว่ากลุ่มมันมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีในเรื่องของมือถือ ต้องการอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็กจิ๋วอะไรอย่างเงี้ยเพื่อใช้ในมือถือนะ
วิธีการผลิตที่มันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ สี่จี มาเนี่ยคนต้องการ
ค่ะ
mobile phone ในแบบนี้ขึ้นมาอีกนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอิเล็กทรอนิกส์เล็กๆจิ๋วเนี่ยมันก็มีความต้องการเพราะฉะนั้น กลุ่มธุรกิจเหล่านี้ก็จะได้ประโยชน์นะครับได้ประโยชน์สองเด้งเลยก็คือออเดอร์ก็เพิ่มมากขึ้นนะอีกด้านหนึ่งคือค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงเมื่อเทียบนะเมื่อเทียบกับ
อืม
ยู เอส ดอลลาร์ก็ได้ประโยชน์นะครับมันเป็นอย่างนี้เพราะนี่เป็นเป็นธีมธีมเกี่ยวกับเรื่องของภายในประเทศที่จะลงทุนกันได้สำหรับปีหน้า
อืม ถ้าต่างประเทศบ้างล่ะคะ
ต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ต้องดูว่าเศรษฐกิจอะไรเขาฟื้นแล้วฟื้นดีหรือจะฟื้นส่วนใหญ่จะ
เชื่อที่ไหนใช่ไหมคะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยปรากฏว่าหุ้นกลุ่มในยุโรปเนี่ยกำลังขึ้นนะครับเป็นที่น่าที่จะใส่เงินเข้าไปนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยญี่ปุ่นขึ้นมาโอ้โหทำ new high อะไรต่างๆกันนะครับซึ่งผมก็ยังผมก็ยังคิดอยู่เหมือนกันเนี่ยนะครับว่าในเมื่อเศรษฐกิจฟื้นแบบนี้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมอีกแหละนะครับยูโรโซนมันก็ต้องมันก็ต้องค่อยๆดีขึ้นไปนะหุ้นที่ไปลงในยุโรปก็น่าจะน่าจะค่อยๆดีขึ้นไปด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อ๋อ
โชคร้ายหน่อยนึงตรงที่ว่าหุ้นยานยนต์ของยุโรปของอเมริกาเนี่ยอเมริกาเนี่ยยอดขายนี่ขึ้นแล้วนะครับในยุโรปมาติดเรื่องโฟกที่มีปัญหาเท่านั้นเองไม่งั้นเนี่ยกลุ่ม
ลง ค่ะ
sector นี้ก็จะน่าสนใจนะครับในยุโรปนะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งท่านท่านมองในแง่ระดับโลกเนี่ยที่น่าสนใจก็คือกลุ่มเกี่ยวกับยา
ค่ะ
นะครับการแพทย์เวชภัณฑ์อะไรพวกนี้ซึ่ง
Healthcare ต่างๆค่ะ
healthcare อะไรต่างๆนะซึ่งในอเมริกาเนี่ยก็มีกฎหมายของโอบามาที่ออกมาดูแลต่างๆพวกนี้พวกนี้ได้ประโยชน์นะครับเพียงแต่ว่าคอมเมนต์ของฮิลลารีคลินตันนะที่บอกว่าราคาสูงเกินไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยกดดันช่วงช่วงหนึ่งแต่จะเห็นว่าถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ขึ้นมายังอย่างน้อยๆเนี่ยพวกนี้มันก็ขึ้นไปของของเขา
อืม ราคา ค่ะ Performance ออกมาก็ค่อนข้างดีด้วย
ถูกดีอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในในพอร์ตการลงทุนในระดับโลกเนี่ยต้องมี
อืม
healthcare
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รถในอเมริกาพอฟื้นแล้วนะแล้วก็มีอะไรอาหารอะไรต่างๆของอเมริกาฟื้นมันก็มันก็ไปหมดละนะครับ
ค่ะ คือจริงๆตอนนี้เราเห็นสัญญาณจากทางสหรัฐอเมริกามาค่อนข้างชัดว่าเศรษฐกิจเขาเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้แต่ถ้าเกิดยังไม่คำนึงถึงสถานการณ์เศรษฐกิจรอบโลก
ครับ ครับ ครับ
เราอาจจะได้เห็นเฟดเหมือนกันสำหรับการขึ้นดอกเบี้ยสิ้นปีนี้
ครับเฟดเฟดโอกาสความน่าจะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆของการของของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมนี้นะครับแต่ผมมองอย่างนี้ว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยตลาดหุ้นกลัวและตลาดหุ้นลงนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องมองเป็นเป็นเป็นคล้ายๆกับเป็นกระบวนการมากกว่าว่าก็ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจะกล้าขึ้นดอกเบี้ยไปทำไมนะครับ
ไม่ อืม
ตอนนี้สัญญาณของอเมริกานี่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าต้องขึ้นดอกเบี้ยเฟดต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับเพราะไปดูพวกพันธบัตรนะยิวเนี่ยมันพุ่งขึ้นหมดแล้วนะครับมันขยับยาวเนี่ยแล้วไม่ว่าอายุเท่าไหร่ของของพันธบัตรเนี่ยนะครับยิวมันขึ้นแบบนี้หมดแล้ว
อืมใช่ค่ะ Curve สูงหมดเลย
มันทะยานหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าไปดู curve แบบเดียวกันเนี่ย หลายๆ maturity เนี่ย ในยูโรโซนยังขึ้นลงขึ้นลงไม่รู้เรื่องอยู่นะครับ
อืม
ในญี่ปุ่นยังขึ้นลงขึ้นลงไม่รู้เรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่อเมริกาชัดเลย
อเมริกาชัดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยดอกไอตัวตัวดอกเบี้ยมันต้องขึ้นนะครับ
ค่ะ
คนกลัวการขึ้นดอกเบี้ย หุ้นกลัวการขึ้นดอกเบี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองอย่างนี้ว่า ทุกครั้งที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยคนกลัวหุ้นลงนะครับแต่พอไปช่วงเวลาหนึ่งทั้งๆที่ขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วเศรษฐกิจยังขยายตัวดี
อืม
อัตราการขยายตัวของกำไรถ้าของบริษัทจดทะเบียนของอเมริกาถ้ายังดีอยู่ หุ้นก็จะขึ้น
มันก็จะได้มีปัจจัยที่มันมารองรับได้จริงๆ
มันคืออย่างนั้นมันคืออย่างนั้นแต่ว่าก็พิสูจได้เลยว่าถ้าขึ้นดอกเบี้ยคราวแรกไปปั๊บ
อืม
เสร็จแล้วตัวเลขเศรษฐกิจดันชะลอ ผลกำไรของบริษัทจดทะเบียนอเมริกาแย่
อืม
เฟดคงไม่ขึ้นดอกเบี้ยคราวต่อไป
วันนี้ขอบคุณทางคุณวรุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมไขข้อข้องใจกับเราในวันนี้ด้วยพร้อมกับฉายภาพให้พวกเราเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้จากข้อมูลต่างๆที่คุณวรุณได้นำมามอบให้กับคุณผู้ชมนะคะ จะเห็นได้ว่าความชัดเจนในเรื่องของเหตุการณ์ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยมีอยู่ในทุกๆสิ่งนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องรอเวลาหน่อย แล้วก็พยายามศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ดี เพราะว่าหากเราทำอะไรไปโดยที่ไม่มีความเชื่อมั่นทำไปแล้วยังคงเกิดข้อกังขาอยู่ นั่นไม่น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีในเรื่องของการลงทุนได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ